สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมานำเสนอเรื่องการแทรกสอดของแสงผ่านสลิตคู่ และการเลี้ยวเบนของแสงผ่านสลิตเดี่ยว รายวิชาฟิสิกส์3รหัสวิชาว30203นำเสนอคุณครูทัศนีสิวไทยสงฆ์ครับ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ 1. นายอรชุนโมกไทยสงฆ์เลขที่ 8 2. นายเกิดเกียรติรวมธรรมเลขที่ 14 3. นายธรรมสรพุทธิพงษ์เลขที่ 17 4. นายนราธิป ด้วงตะกั่วเลขที่ 19 5. นายปณรุชชัยปฐมโรจน์เลขที่ 20
กิจกรรมที่ 1.1 การแทรกสอดของแสงผ่านสลิตคู่ จุดประสงค์ สังเกตและอธิบายรูปแบบการแทรกสอดของแสงผ่านสลิตคู่ วัสดุและอุปกรณ์ 1. เลเซอร์ชนิดสีแดง 1 อัน 2. เลเซอร์ชนิดสีเขียว 1 อัน 3. สลิตคู่ 1 แผ่น 4. ไม้เมตร 1 อัน 5. แท่นยึด 3 อัน 6. ฉาก 1 อัน และ 7. อุปกรณ์บันทึกภาพ 1 เครื่อง วิธีทำกิจกรรมนะครับ 1. ยึดเลเซอร์และสลิตคู่กับแท่นยึด จากนั้นยึดฉากกับแท่นยึด 2. จัดระยะระหว่างสลิตกับฉากห่างกัน 2 เมตร จากนั้นให้เลเซอร์ใกล้สลิตคู่มากที่สุด 3. ฉายแสงเขียวผ่านสลิตคู่ที่มีระยะห่างระหว่างช่อง 0.2 มิลลิเมตร สังเกตและบันทึกภาพที่ปรากฏบริเวณตรงกลางฉาก และถ่ายภาพที่ปรากฏบนฉากและบันทึกผลโดยการวาด 4. ทดลองซ้ำข้อ 3 โดยใช้สลิตคู่ที่มีระยะห่างระหว่างช่อง 0.3 มิลลิเมตรและ 0.4 มิลลิเมตร 5. ทดลองซ้ำข้อ 3 และ 4 แต่เปลี่ยนเป็นเลเซอร์สีแดง ภาพเลเซอร์สีเขียวนะครับ ที่ระยะห่างระหว่างสลิต 1.5 เมตรนะครับ 0.2 มิลลิเมตร การแทรกสอดของแสงมีหลายแถบที่ห่างกันมากที่สุดใน 3 ภาพ เนื่องจากระยะห่างน้อย การแทรกสอดกว้างมากขึ้นครับ 0.3 มิลลิเมตร ลายแถบแทรกสอดแคบลงเมื่อเทียบกับภาพ 0.2 มิลลิเมตร พอระยะห่างระหว่างสลิตเพิ่มขึ้น แถบแทรกสอดจะแคบลงตามทฤษฎีครับ 0.4 มิลลิเมตร ลายแทรกสอดแคบที่สุดในทั้ง 3 ภาพครับ ระยะห่างของสลิตมากที่สุดทำให้มุมที่เกิดแถบแทรกสอดแต่ละแถบเล็กลง ลายแถบแทรกสอดก็จะแคบลงครับ
ระยะห่างระหว่างสลิต 1.5 เมตร ภาพเลเซอร์สีแดง 0.2 มิลลิเมตร ลายแทรกสอดแถบสว่างห่างกันมากที่สุด เพราะระยะห่างระหว่างสลิตน้อย แสงจากสองสลิตเบี่ยงเบนได้มาก แถบสว่างกระจายกว้าง 0.3 มิลลิเมตร ลายแถบแทรกสอดเริ่มแคบลงเมื่อเทียบกับภาพ 0.2 มิลลิเมตร พอเพิ่มระยะห่างระหว่างสลิต แถบแทรกสอดจึงเบียดเข้าหากัน 0.4 มิลลิเมตร ลายแทรกสอดแคบที่สุดในทั้งสามภาพ สอดคล้องกับทฤษฎีว่า ยิ่งสลิตห่างกันมาก ลายแทรกสอดยิ่งชิดกัน คำถามท้ายกิจกรรมที่ 1.1 1. ในกรณีที่ใช้แสงเลเซอร์สีเขียวผ่านสลิตคู่ ภาพที่ปรากฏบนฉากมีลักษณะเป็นอย่างไร ตอบ ตรงกลางสว่าง เป็นแถบสว่างสลับมืด 2. ถ้าสังเกตแถบสว่างตรงกลางและแถบที่ถัดออกมาด้านซ้ายและขวา ด้านละสองแถบ ความกว้างของแถบสว่างแต่ละแถบ ระยะห่างระหว่างกึ่งกลางตำแหน่งมืดที่สุดถัดกัน มีขนาดใกล้เคียงกันหรือไม่ ตอบ ใกล้เคียงกันแต่แคบลงเรื่อยๆ 3. เมื่อระยะห่างระหว่างช่องของสลิดคู่มีค่ามากขึ้น ความกว้างของแถบสว่างที่ปรากฏบนฉากเปลี่ยนแปลงอย่างไร ตอบ ความกว้างลดลงแต่มีความถี่เพิ่มขึ้น 4. เมื่อฉายแสงเลเซอร์สีแดงผ่านสลิดคู่ที่มีระยะห่างระหว่างช่องของสลิดคู่เท่ากัน กับเมื่อฉายแสงสีเขียว ความกว้างของแถบสว่างจะแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร ตอบ แตกต่าง สีแดง เพราะสีแดงมีความถี่น้อยกว่า
อภิปรายและสรุปผลการทำกิจกรรม 1.1 จากการทดลองในกรณีใช้แสงเลเซอร์ผ่านสลิดคู่ จะปรากฏบนฉากตรงกลางจะสว่างเป็นแถบสว่างสลับมืด ระยะห่างระหว่างกึ่งกลางตำแหน่งมืดที่สุดมีขนาดใกล้เคียงกันและจะแคบลงเรื่อยๆ เมื่อระยะห่างของสลิดมากขึ้น ความกว้างลดลงแต่ความถี่เพิ่มขึ้น เมื่อฉายแสงเลเซอร์สีแดงผ่านสลิดคู่ที่มีระยะห่างกันสองช่องสลิดคู่เท่ากับความกว้างของแถบสว่างจะแตกต่างกัน สีแดงจะกว้างกว่าเพราะสีแดงมีความถี่น้อยกว่าสีเขียว
กิจกรรมที่ 1.2 ครับ การเลี้ยวเบนของแสงครับ จุดประสงค์ก็เพื่อสังเกตและอธิบายรูปแบบการเลี้ยวเบนของแสงผ่านสลิดเดี่ยวที่มีความกว้างขนาดต่างๆครับ วัสดุอุปกรณ์ก็ 1 เลเซอร์ชนิดสีแดง 1 อันครับ 2 สลิดเดี่ยว 1 แผ่นครับ 3 ไม้เมตร 1 อัน 4 แท่นยึด 3 อัน 5 ฉาก 1 แผ่น 6 อุปกรณ์บันทึกภาพ 1 เครื่องครับผม วิธีทำกิจกรรมที่ 1.2 นะครับ ก็ 1 ยึดเลเซอร์ pointer และสลิดเดี่ยวกับแท่นยึดครับก็2จัดให้ระยะห่างระหว่างสลิดกับฉากห่างกัน 1.5 เมตรครับ จากนั้นก็ให้เลเซอร์ pointer อยู่ใกล้กับสลิดเดี่ยวมากที่สุด และอยู่ในระดับเดียวกันครับ แล้วก็บันทึกภาพการติดตั้งอุปกรณ์ด้วยครับ 3 นะครับ ฉายแสงเลเซอร์สีแดงผ่านสลิดที่มีความกว้าง 0.2 มิลลิเมตรนะครับ สังเกตภาพที่ปรากฏบริเวณตรงกลางฉาก ถ่ายภาพที่ปรากฏบนฉากแล้วก็บันทึกผลโดยการวาดภาพครับ 4 ทดลองซ้ำข้อ 3 นะครับ โดยการเปลี่ยนความกว้างของสลิดเป็น 0.3 และ 0.4 ครับ ต่อมานะครับเป็นภาพเลเซอร์สีเขียวนะครับ ระยะห่างระหว่างสลิดก็ 1.5 เมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างของสลิดเป็น 0.2 มิลลิเมตรก็แสงจะเลี้ยวเบนออกได้มากที่สุดนะครับ ลายเลี้ยวเบนก็จะกว้างมาก ลักษณะเด่นลำแสงกระจายออกทางด้านข้างอย่างชัดเจนนะครับ เพราะสลิดแคบทำให้เกิดการเลี้ยวเบนมากครับ ตามหลักของฟิสิกส์เลยครับ 0.3 มิลลิเมตรนะครับ เป็นลายเลี้ยวเบนจะแคบลงครับ ขนาดเล็กลงจากภาพ 0.2 มิลลิเมตร การเลี้ยวเบนก็จะลดลงด้วยครับ ต่อมานะครับ 0.4 มิลลิเมตร ลายเลี้ยวเบนก็จะแคบที่สุดในทั้ง 3 ภาพนะครับ จุดสว่างกระจุกอยู่ตรงกลางเยอะนะครับ เพราะว่าสลิดมันกว้างขึ้นนะครับ
คำถามท้ายกิจกรรม ข้อที่ 1 ในกรณีที่ใช้แสงเลเซอร์สีเขียวผ่านสลิดเดี่ยวภาพที่ปรากฏบนฉากมีลักษณะอย่างไร คือตรงกลางสว่างเป็นแถบสว่างสลับมืด ข้อที่ 2 ถ้าสังเกตแถบสว่างตรงกลางและแถบที่ถัดออกมาด้านซ้ายและขวาด้านละสองแถบความกว้างของแถบสว่างและแถบ วงเล็บระยะห่างกึ่งกลางตำแหน่งมืดที่สุดถัดกัน มีขนาดใกล้เคียงกันหรือไม่ คำตอบก็คือ ใกล้เคียงกันและแคบลงเรื่อยๆ ข้อที่ 3 เมื่อระยะห่างของช่องสลิดเดี่ยวมีค่ามากขึ้นความกว้างของแถบสว่างที่ปรากฏบนฉากเปลี่ยนแปลงอย่างไร คำตอบก็คือ แตกต่างสีแดง เพราะสีแดงมีความถี่น้อยกว่าสีเขียว อภิปรายและสรุปผลการทำกิจกรรม 1.2 จากการทดลองทราบว่าเมื่อฉายแสงผ่านสลิดเดี่ยวและเมื่อระยะห่างสลิดมากขึ้น ทำให้แถบสว่างแคบลงและมีจำนวนมากขึ้น แถบที่ถัดออกมาด้านซ้ายจะมีขนาดแคบลงแต่ใกล้เคียงกัน และเมื่อแสงเลเซอร์สีเขียวฉายผ่านสลิดเดี่ยวจะทำให้เกิดการสอดแทรกของคลื่น ทำให้เกิดแถบสว่างกับแถบมืดสลับกัน
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ